ช่วงกระบี่ท้าชิง
ท่ามกลางธรรมชาติที่แสนสบาย กระบี่มือหนึ่งขอนำทุกท่านสู่บ้านสวนสุขอนันต์เขาใหญ่ปากช่องจังหวัดนครราชสีมาดินแดนที่แสนจะเรียบง่ายแต่มนต์เสน่ห์เต็มไปด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแคมป์ปลูกผัก สนามออฟโรดและหนึ่งในนั้นก็คือ ยิงปืน ซึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังการรังสรรค์ณดินแดนแห่งนี้เขาคือหญิงสาวที่เป็นทั้งเจ้าของและครูสอนยิงปืนที่อาจไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตา โหดดุและไม่ยำเกรงต่อลูกตะกั่วที่พุ่งออกมา อนุสรา ผลิตยานันท์เจ้าของฉายา ครูน้องลูกซองแรง ครูน้องสาวโสดวัยห้าวมีชีวิตเรียบง่ายชอบปลูกผักทำสวน ขับรถแบ็คโฮ มองเผินๆแล้วอาจไม่แตกต่างอะไรจากคนสวนแต่เชื่อเถอะครับในอีกแง่มุมชีวิตของครูน้องเขาคือผู้บริหารเป็นนักพัฒนาชุมชนที่ได้รับการยอมรับและให้การยกย่อง และต้องเห็นกับตาครับว่า หญิงบ้านๆคนนี้แหละที่ได้ชื่อว่าเป็นสาวห้าวที่ยิงปืนได้แม่นกว่าหันกะหล่ำปลีซะอีก
อ๋อจริงๆแล้วชอบยิงปืนตั้งแต่เด็กนะคะพอมาถึงจุดเนี้ยเอ่อเรามาทำรีสอร์ทนะคะแล้วเราก็เลยคิดถึงกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมแล้วก็ความที่เรารัก รักตรงนี้ที่ตัดสินใจเลยเพราะว่าช่วงนั้นนะคะ มันจะมี เหตุการณ์บ้านเมืองมีข่าวมาบ่อยๆว่าปืนลั่นตำรวจทำปืนลั่นใส่กันเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อบ่อยมากช่วงนั้นรู้สึกจะ สามสี่ ครั้งก็เลยมีความรู้สึกว่าอืม เราน่าจะให้ความรู้กับคนได้ในเรื่องการยิงปืนเพราะว่า ครูเราก็มีครูที่เก่งๆหลายๆหลายๆทางนะคะหลายๆท่านที่ที่แบบว่าคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาค่ะก็ก็เนี่ยค่ะก็ก็เลยเป็นจุดประกายที่อยากจะให้ความรู้ตรงนี้ค่ะทำสนามยิงปืน
สาวแกร่งใจกล้าจะแม่นสมคำล่ำลือเพียงใดเดี๋ยวเราได้รู้กันครับเริ่มพิชิตภารกิจแรกด้วยปืนสั้นกับเป้าหมายทั้งห้า เล็งปืนให้ตรง รวบรวมสมาธิให้นิ่ง แล้ว โอ้โห แม่นเหมือนจับวางไม่พลาดแม้แต่นัดเดียวแต่นี่ยังเบสิกอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยดีกว่าครับ เพิ่มอัตราแรงสั่นสะท้านเข้าสู่หัวใจ คราวนี้ครูน้องขอจัดใหญ่กับลูกสองพันดุที่มีน้ำหนักราวสามกิโลกรัม ตัวเล็กแต่จัดใหญ่สักขนาดนี้เอ้ามาดูกันสิครับว่าครูน้องจะจัดเต็มได้หรือไม่ โอ้ว้าวเราไปชมภาพช้าๆชัดๆตอกย้ำความแม่นกันอีกสักทีดีกว่าครับ
ที่ชอบจริงๆเลยก็จะเป็น ปืนลูกซองค่ะที่ที่ชอบยิงนะคะก็มันก็เอ่อหนึ่งอย่าง <laughs> ก็อาจจะเพราะมันสะใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปืนพกก็ได้อยู่แต่โดนส่วนใหญ่ก็ก็ได้ได้ได้แทบทุกปืนนะคะที่ที่ที่ซ้อมอยู่ค่ะ
เอาละครับต่อไปคือการเคลื่อนที่ยิงหรือที่ในวงการเขาเรียกกันว่ารณยุทธ์กับภารกิจพิชิตเป้าทั้งห้าด้วยปืนสั้น เมื่อพร้อมแล้ว go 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 ว้าวสัตว์หมดทุกเม็ดอีกครั้งเอ้าชมกันแบบชัดๆอีกครั้งครับ เริ่มจากเป้าที่หนึ่ง สอง และสาม เปลี่ยนตัวหลบมาที่รถเป้าที่สี่ และสุดท้ายไม่มีพลาดสุดยอด What the girl ผ่านปืนสั้นไปจัดต่อกันเลยอย่าให้พักด้วยลูกสองพันดุ แรงอย่างนี้จะเข้าเป้าเหมือนปืนสั้นหรือไม่เอาห้ามกระพริบตาเด็ดขาด และไม่มีพลาดเช่นเคยครับ เป้าทั้งห้าล้มลงอย่างราบคาบ ว้าว my god เก่งซะขนาดนี้เอาถามทีเถอะครับ โชว์ที่เห็นไปทั้งหมดทั้งมวลนี้ ครูน้องฝึกไว้เพื่ออะไรล่ะครับ
ก็อยากจะให้ความรู้อะค่ะ นะคะ อยากให้ความรู้กับคน เขารู้แล้วเขาต้องใช้อย่างถูกวิธี นะคะ ไม่ใช่ว่าเอ่อมีปืนซื้อปืนสวัสดิการมากันเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ซ้อมไม่มีโอกาสได้จับ แทนที่เรามีปืนแล้วเราควรจะใช้ปืนเป็นปืนป้องกันตัวเราไม่ใช่ให้คนอื่นมาแย่งออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บทสรุปสุดท้ายของบททดสอบในวันนี้ นี่คือการจำลองสถานการณ์จริง ครูน้องต้องขับรถ เอ ที วี คันนี้ พร้อมพกปืนสั้นและลูกซองในเวลาเดียวกัน เพื่อพิชิตเป้าหมายทั้งหมด เมื่อพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ โอ้โห แบบนี้แหละครับ ที่เขาเรียกว่าของจริง เราไปตอกย้ำความแม่นกันอีกครั้งครับ ทันทีที่ถึงจุดหมาย ชักลูกซองขึ้นมา จัดเต็ม ไม่มีพลาด เปลี่ยนปืนด้วยความเร็ว หลบไปที่ข้างหลังรถ แล้วจัดต่อทันที เรียกได้ว่าไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน ครูน้องจัดตามคำขอ สุดยอดจริงๆครับ
ปืนมันมีเสน่ห์ในตัวนะคะ ถ้าถ้าเราถ้าเราไม่รู้จักใช้ ไม่รู้จักประโยชน์ของเขา มันก็ไม่เป็นประโยชน์ เมื่อเรายิงเป็นแล้วเรารู้แล้ว เราก็ควรเอาความรู้ให้คนอื่นด้วย อันนี้ยิ่งเป็นความสุขไปมากกว่าเดิม
ด้วยความรักและหลงไหลในการยิงปืนทำให้สาวบ้านๆธรรมดาคนหนึ่งได้เรียนรู้ว่าด้วยวิชาประสบการณ์ชีวิตที่มิได้มีสอนแม้แต่ในตำรา ความรักที่อยากจะถ่ายทอดความรู้กับทุกคน กลายเป็นที่มาของความสามารถชนิดคาดไม่ถึง และคุณผู้ชมล่ะครับ พร้อมที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วหรือยัง ครูน้อง ลูกซองแรง
กระบี่มือหนึ่ง